วันนี้เราจะ มาดักกุ้งหรือว่าดักปลาคะ
มาวันนี้มาทดสอบ ที่ดักกุ้งใหม่ที่ดักกุ้งใหม่ที่จริงวันนี้ก็คือมา ที่นาเฉยๆนะครับมาดูอะไรเนี่ยดูบ่อปลาเราวันนี้ก็เลยซื้อที่ดักกุ้งใหม่มา10อันแต่ว่าวันนี้เอามาอันนึงนะทดลองเฉยๆนะ แล้วก็ลองผสมสูตรตามที่แฟนคลับ YouTube แนะนำแต่เพียงแต่ว่า ก็ยังขาดเทคนิคอยู่ก็คือว่ามีลำกับ ปลาดุกอาหารปลาดุกนะครับลำแต่ว่าเราไม่ได้คั่วมันนะดิบๆทดลองเฉยๆครับทดลองเฉยๆว่ามันจะมีเข้าหรือเปล่าประมาณนี้นะ ก็จะทดลองดูเฉยๆเราใช้เวลาก็คงตอนนี้มันจะค่ำแล้วอ่ะคงประมาณชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็พอดีไปดูข้าวแล้วก็มาก็คงจะกู้กลับนะครับ
เดี๋ยวเราลงเอาลงน้ำแล้วนะคะ เราจะต้องรอประมาณสักชั่วโมงกว่าเนาะเพราะเราไม่มีเวลา
ใช่มันก็มืดจะมืดก่อน
เดี๋ยวสักชั่วโมงกว่าๆเราจะมากู้กันว่าจะมีปลาเข้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เพิ่งทำครั้งแรก ต้องลองดูก่อนรอบนี้
คิดว่าทางเทคนิคก็คงจะแบบ มันต้องหยอดลึกๆให้ถึงพื้นหรือไม่ก็ถ้าเป็น พื้นที่ที่ร่องที่ไม่ลึกร่องน้ำไม่ลึกก็คือขอให้เขาอยู่ที่พื้นดินน่ะ อันนี้เขาลอยน้ำอยู่กลางน้ำอยู่น่าจะไม่ค่อย work นะฮะก็คงจะต้องเอาตลิ่งริมตลิ่งเพราะว่า ปลาก็คงจะอยู่ที่พื้นดินเป็นหลักนะครับเป็นหลัก
ไปเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นรอกันค่ะ ตอนนี้เรามาถางหญ้าถางป่าเนาะ
ใช
ถาง่ป่าต้นมะม่วงแอปเปิล
เรามีต้นมะม่วงแอปเปิลอยู่นะแล้วก็ส่วนมากก็จะมีพวกกอไผ่ก็ด้านข้างอีกก็เน้นต้นนี้ต้นนี้แหละฮะต้นมะม่วงแอปเปิลซึ่งปีที่แล้วก็คือไฟป่ามาลามเขา แล้วก็มาลนทำให้เขา โดนลวกไป ลวกไปก็คือทำให้ผลเสียหายนะก็เสียดายไม่ได้กินช่วงสุกได้กินแต่ดิบเฉยๆปีนี้ก็เลยรีบไปแก้ไข ก่อนที่ไฟป่าจะมาก่อนที่น้ำ พืชต้นไม้ก็จะแห้งแล้วก็ไฟป่าจะมาก็คือมาได้ เก็บกวาด รอบๆเขานะฮะถางให้สะอาดก่อน
ตรงนี้คือรอยไฟไหม้ของปีที่แล้วนะคะ หลังจากที่มันออกลูกออกผลอยู่แต่โดนไฟลวกก่อน ก็เลย ไม่ได้กินเยอะกินได้ไม่เยอะ ผลมะม่วงแอปเปิลมันจะเป็นสีม่วงๆอะค่ะ คล้ายๆลูกแอปเปิล เดี๋ยวปี
ที่จริงเขาไม่ได้ชื่อแอปเปิลแต่เราเรียกเฉยๆ
แต่เราก็เรียกไงเรียกแอปเปิลอ่ะโอเคตอนนี้เรามาดูข้าวกันดีกว่า
เราเรียก
ข้าวปีนี้ก็รวงใหญ่อยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าจะงามพอใช้ได้อยู่ทั้งที่เราไม่ค่อยมีเวลามาดูแล
เสียดายคนถ่ายร่อง น้อยไปหน่อยที่จริงเขามีหลายนาเรามีหลายร่องนะครับประมาณ พื้นที่ทั้งหมดประมาณ8 ไร่นะครับ8 ไร่ อันนี้แค่ร่องหนึ่งแล้วก็ด้าน ทางซ้ายด้านข้างลึกเข้าไปในก็มีแต่ก็โอเคร่องนี้เขาติดถนนใหญ่นะครับก็คงการดูแลก็คงจะแบบดีกว่าเอาใจใส่มากกว่าคนอื่นมันอยู่ใกล้นี่เอง แต่ก็ยอมรับครับพื้นเพิ่งปรับดินใหม่ นะฮะปรับนาใหม่นั่นเองก็คือสูงต่ำยังต่างกันอยู่ ก็ด้านนี้ก็โอเคพอใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ ก็คงจะต้อง ช่วงหน้าแล้งก็คงต้องมาปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงใหม่พื้นแล้วก็ดูการใส่ปุ๋ย ตรงกลางมันมีต้นไม้นะครับไม่อยากตัดมันต้นไม้ไม่อยากไปทำลายมัน ก็เลยมันก็จะผลเสียต่อนาเราอะฮะข้าวก็จะล้มหน่อยนะครับตรงกลางเสียดายอยู่แต่ว่าเราก็ อนุรักษ์ต้นไม้ไม่อยากทำร้ายเขาก็เขาอยู่อย่างนี้นะฮะ แต่ก็พื้นข้าวเราก็อาจจะเสียหายมันงอกงามไม่เต็มที่ มันคลุมอยู่ครับมันคลุมอยู่ คิดว่าเรา
เดี๋ยวเรามาดูแล้วค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาดูแล้วว่า ผลงานของเราจะสำเร็จไหม จะมีปลาเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ย เรามาทำการกู้รอบกันดีค่ะ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าข่าย ได้อะไรก็ได้ ได้กุ้ง ได้ปู ได้ปลา เราก็เอาหมดเลยค่ะ แต่ว่าเรามาดูกันค่ะว่าเราจะมี มันจะได้ผลไหม เราจะทำบาปขึ้นไหม เพราะปลาที่เรานี่เราคือเราเลี้ยง เบื่อ
แหล่งนั้นที่แหล่งน้ำด้วยนะแล้วก็ วัตถุประสงค์และอาหารต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อว่าเป็นพวก จะดักปูอย่างเงี้ยส่วนมากก็ใส่พวกเนื้อดิบๆอะไรพวกนี้
ไม่ได้อะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย ไม่ได้
ก็ผ่านไปแค่ชั่วโมง
สรุปว่าไม่ได้อะไรค่ะ
กว่า ไม่ยังไม่มีตัวเข้า เอาไว้คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราแบบ จะทำแบบเต็มที่นะฮะมีเวลาที่จะไปวางเต็มที่